การเล่นว่าวค่ะแต่จะเป็นการปล่อยว่าวที่มีการผูกลูกกุญแจไว้ตรงปลายสายป่านของว่าว
กระแสไฟฟ้าสลับนิโคลาเทสลา
มาตั้งแถวใหม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้นั่งได้นะนั่งได้ ทำความรู้จักว่าไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเข้ามาสู่ประเทศไทยของเราได้ยังไงนะคะ แล้วก็
กรรมเนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้า ระบบส่งไฟฟ้า และระบบควบคุมอัจฉริยะ ให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูล และตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์
โรงไฟฟ้าพลังชีวมวล เป็นโรงไฟฟ้างานลม
เราเข้ามาในโดมนะคะ โดม ชนชนชน
ปีปีที่แล้ว
ไม่ขีดเหรอ
อย่าไปเป่าเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นไหม้อยู่
ผมไม่ไหวแล้ว
ไงกลิ่นไหม้มาแล้วกลิ่นไหม้มาแล้ว
นี่มัน เป็นเกลียว ถ้าโดน ร้อนกัน
ของเพื่อนได้แล้วหนึ่งอัน
ทำได้อยู่คะ แผงโซล่าเซลล์
ฉันกำลังสงสัยจะเป็นอะไรจะมีวันนี้เธอจึงไม่พูดจา ฉันกำลังสงสัยจะเป็นอะไรทำอะไรไม่ดี
ไปน้ำพุร้อนต่อกัน
บางทีเธองอนแต่เธอไม่พูดก็ฉันมาซื้อแล้วก็ไม่รู้นี่
แต่ในใจเขาต่อกัน
ไปไม่ได้ ทำไมจีเป็นคนอย่างนี้ครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชูจีครับ
อืม มาจากห้องอะไรครับ
สิบสิบเฮ้ยสิบห้าครับ
อ๋อ วันนี้เราจะไปไหนครับ
ไป ไปไหนนะ ไปบ่อน้ำพุร้อน ไปบ่อน้ำพุร้อนครับ
อ๋อ ทำท่าแบ๊วๆหน่อยได้ไหมครับ
อืม
ฉันจะบอกฉันที จะได้ไม่ต้องสงสัยอะไรกว่านี้ บอกว่า
เป็นประตูถึงน้ำพุร้อนแล้ว ส้ม
ฉันยินดีจะทำทุกทางให้เธอมีความสุข I'm looking to your eyes ก็พอจะรู้จุดฉันจะยิ้มให้เธอเธอเหนื่อยจนมาจากวันศุกร์ ว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องไปไหนอยู่กับฉันเธอยังสงสัยไม่ต้องนั่งสายไง ไม่ว่าเป็นฉันไรฉันจะอยู่ตรงนี้ และก็ไม่ต้องกลัวฉันจะบอก
เดี๋ยวก็จะกลับโรงเรียนกันแล้วค่ะ จากนี่กับโรงเรียนใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าๆ เมารถเนี่ย
I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. ไม่จำเป็นต้องบอกเพียงแค่มองในตาก็ออก